สูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดมีสติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ กลับมาพบกับสูตรดีๆฟรีๆเช่นเคยนะคะ ช่องนี้เป็นสูตรที่คำนวณง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนลองตามมาดูเลยค่ะ สูตรปักหลักหน่วยล่างสถิติ 10 งวด สูตรการคำนวณนะคะ ใช้แค่หลัก 10 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1นำมาบวก4บวก1บวก1บวก2นะคะ ได้เลขเด่นทั้งหมด 4 ตัวค่ะ เดินมา 10 งวดลงให้ใหม่งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เริ่มสูตรนี้ตั้งแต่ 5 7 8 1 7 1 2 ตัวล่างออก 8 3 นะคะ ในงวดนี้คือ 7 นะคะ ใช้ 7 บวก 5 ค่ะ หลัก 10 คือเลข 7 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 คือเลข 5 เรานำ 7 มาบวก 5 7 บวก 5 ได้ 12 นำ 2 มาบวกเลขคงที่ 4 1 1 2 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 เลขเด่น 6 7 8 0 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 38 งวดนี้เข้า 8 ค่ะ 8 เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะ ต่อไปใช้ 7 บวก 2 7 บวก 2 ได้ 9 นำ 9 มาบวก 9 บวก 4 ได้ 13 ใส่ 3 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 ค่ะ 3 4 5 7 คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเริ่มสถิติตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เดินนะคะ ลงให้ใหม่คลิปก็จะยาวนะคะ ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 0 3 7 2 ตัวล่างออก 9 5 งวดนี้ หลักหน่วยล่างข้อเลข 5 ค่ะ ต่อไปใช้ 3 บวก 8 3 บวก 8 ได้ 11 นำ 1 มาบวก 1 บวก 4 ได้ 5 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 5 6 7 9 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 5 7 ค่ะ หน่วยล่างเข้าเลข 7 10 ล่างตามมาด้วยที่เลข 5 ต่อไปใช้6บวก8 6บวก8ได้14นำ4มาบวก4บวก4ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 9 8 9 0 2นะคะผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก8 2หน่วยล่างเข้าเลข2 10ล่างตามมาที่เลข8ต่อไปใช้5บวก4 5บวก4ได้9ค่ะนำ9มาบวก9บวก4ได้13ใส่3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 3 4 5 7ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก8 3ค่ะ งวดนี้หน่วยล่างเข้าเลข3ต่อไปใช้3บวก7 3บวก7ได้10นำ0มาบวก0บวก4ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 4 5 6 8ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก3 6หน่วยล่างเข้าเลข6นี่นะคะ6งวดแล้วนะคะ ต่อไปงวดที่7ที่สูตรนี้เดินค่ะ ใช้6บวก1 6บวก1ได้7นำ7มาบวก7บวก4ได้11ใส่1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก2ได้5 1 2 3 5ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก9 2หน่วยล่างเข้าเลข9ค่ะ ต่อไปใช้5บวก1 5บวก1ได้6นำ6มาบวก6บวก4ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 0 1 2 4นะคะ ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก3 0หน่วยล่างเข้าเลข0ค่ะ ต่อไปใช้0บวก2 0บวก2ได้2นำ2มาบวก2บวก4ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 6 7 8 0นะคะผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก5 7ค่ะหน่วยล่างเข้าเลข7ทีนี้มาดูงวดที่10นะคะสถิติ10งวดนี่เป็นงวดที่10ใช้9บวก4 9บวก4ได้13นำ3มาบวก3บวก4ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้11ใส่1 7 8 9 1ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก0 7ค่ะหน่วยล่างเข้าเลข7นะคะสถิติ10งวดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ10งวดครบนะ ต่อไปนะคะงวดวันที่16มีนาจะเดินเป็นงวดที่11หรือไม่ ใช้0บวก6ค่ะหลัก10ของเราคือ0หน่วยหน้าครั้งที่1คือเลข6 0บวก6ได้6นำ6มาบวกกับเลขคงที่6บวก4ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4ค่ะ0 1 2 4หลักหน่วยล่างนะคะ1ใน4ตัวนี้จะมีเลขไหนมาให้เห็นใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ